แวะมาดูบ้านพ่อใหญ่พลายแก้วกันนะครับ นี่ก็ ต่อหม้อนะครับผม รถเข้าไม่ได้ครับผมช่างต้องผสมเองนะครับ ดูร่องรอยนะครับ เข้ามาติดนะครับผม จมกันเลยนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำงาน โอบต้นเสานะครับ อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ บ้านของพ่อใหญ่พลายแก้วนะครับ ด้านบนก็น่าจะเสร็จสับนะครับ ส่วนด้านหลังก็เสร็จสับเรียบร้อยดีนะครับนี่ ขอบคุณไปยังทุกท่านมากๆนะครับผม ร่องรอยนะครับรถเข้ามาไม่ได้ครับผมช่างต้องทำงาน โอบต้นเสาเองนะครับ ตอนนี้ดูนะครับร่องรอย ติด สมปูนเองเลย เกือบเสร็จแล้วครับผมเกือบเสร็จสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ร่วมสร้างบ้านหลบฝนให้กับพ่อใหญ่พาย